ท่านน่าจะมีคำถาม เพราะเราเพิ่งพูดถึงกันแค่ผลการสำรวจเท่านั้นเอง ยังไม่ได้ไปถึง เราก็ลงไปในเด็กเหล่านี้นะครับ แล้วก็ใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Standard Progressive Matrices ในนี้มีไหมเอ่ย ไม่มี จำง่ายๆว่าชื่อ เอส พี เอ็ม อะครับ เกือบทุกปี เพื่อที่จะมาดูช่องว่างของแต่ละประเทศว่า ไอ คิว มากน้อยอะไรอย่างไรนะครับ โดยเทียบกับมาตรฐานของประเทศอังกฤษนะครับ มันมีหลายมาตรฐานที่เทียบได้ มีหลายปัจจัยที่จะกำหนด ตัวเด็กที่จะเติบโตหรือไม่ หลายปัจจัย แต่ผมเรียนว่า ไอ คิว เป็นปัจจัยที่สำคัญมากในหลายเป็นหนึ่งในกลุ่ม ผู้ที่ประสบปัญหา เรื่องของ วิกฤตจากทางเศรษฐกิจแบบฉับพลันแบบนี้นะครับ อยู่ๆมาก็สืบทราบว่าตัวเองเป็นหนี้สินล้นพ้นตัวเนี่ย ผมแนะนำเลยครับ ท่องไว้อยู่คำหนึ่งอย่าอยู่คนเดียว นะครับ ท่านต้อง ท่านต้อง มีสังคม ท่านจะ
ไปฝึกมานะเรา พวกเราไปออกข่าวสเก็ตข่าววันเด็ก อยากดูก็ไปดูที่ช่อง บ้านเธอเหรออีกครั้งหนึ่งครับ
อ่าอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ครับ
ได้ได้ได้ขอบคุณมากครั่บ
นี นะพี่บิ๊กช่องสาม ขอให้เรียนหา
เราเบิ่งบ่ครับ มันเป็นพระเอก เอานี่ โอ้รู้พอรู้เอาเอานี่ดีกว่า ไม่ค่อยเหมือน อันนี้มันจะเป็นลาย แล้วมันจะ
แต่งให้ด้วยนะ
แล้วมันคือลอยขึ้นมาได้
เวลาเนี่ยปหนึ่งนะ
เย่มาแล้ว มาจน
รอบรู้เรื่องสัตว์ทะเล
กำลังเขียน เป็นปั๊มไฟฉลาม ทำหาเขียน
ใครลืมตาไม่ได้ เวลาพักผ่อนหนูแล้ว เขายังไม่ใส่อ่ะครูคนเก่าครูอาพร
ครูอาพร
คำผาง
เดี๋ยว
อย่าดื้ออย่าดื้อ
ขา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ปลาฉลามมีข้าว
สอนทั้งเด็กทั้งงานธุรการด้วยดิเนี่ยวิ่งไป